วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง สอง หุ้นใหม่ ที่อาจารย์เชเพิ่งเก็บเข้าพอร์ต โฟร์ อาร์ และเป็นหุ้นที่อยู่เบื้องหลังยุค เอ ไอ อย่างแท้จริงครับ
ใช่เลย พอร์ต โฟร์ อาร์ หรือ Fourth Industrial Revolution Portfolio เป็นพอร์ตที่อาจารย์เชใช้รวมเฉพาะหุ้นที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานของโลกยุคใหม่ ไม่ใช่แค่ใช้เทคโนโลยี แต่คือบริษัทที่ทำให้เทคโนโลยีเกิดขึ้นจริง
อาจารย์เรียกพอร์ตนี้ว่า the picks and shovels of the เอ ไอ era เหมือนยุคตื่นทองที่คนขายพลั่วรวยกว่าคนขุดทอง และตอนนี้คนขายพลั่วในโลก เอ ไอ คือ Amkor กับ Photronics นี่แหละ
เริ่มจาก Amkor หรือ AMKR บริษัทที่ทำแพคเกจจิ้งและทดสอบเวเฟอร์ให้โรงหล่อรายใหญ่ทั่วโลก อย่าง ที เอส เอ็ม ซี Intel และ Samsung ชิปทุกตัวที่ออกจากโรงหล่อต้องผ่านมือ Amkor ก่อน ก่อนจะไปอยู่ใน iPhone หรือเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ
ในไตรมาสล่าสุด รายได้ของ Amkor ขึ้นแรงกว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากฝั่งสื่อสาร เพราะคำสั่งซื้อชิป สี่ นาโนของ ที เอส เอ็ม ซี และ A Series ของ Apple เข้ามาเต็มๆ
แต่สิ่งที่ทำให้อาจารย์เชมองว่า Amkor คือหุ้นโครงสร้าง ไม่ใช่วัฏจักร คือโครงการใหม่ในรัฐอาริโซนามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ที่จะเป็นศูนย์กลาง Advanced Packaging แห่งแรกของอเมริกา และตั้งอยู่ติดกับโรงงานของ ที เอส เอ็ม ซี ด้วย
โครงการนี้ได้รับงบสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐผ่าน Chips Act สูงสุดประมาณ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างห่วงโซ่ชิปในประเทศ และลูกค้ารายแรกก็มีข่าวว่าเป็น Apple เอง
อาจารย์เชบอกไว้ว่านี่ไม่ใช่โรงงานที่สร้างมาแข่งกับเอเชีย แต่คือโครงสร้างพื้นฐานของความมั่นคงทางเทคโนโลยีของสหรัฐ เพราะทุกโหนด เอ ไอ ที่ซับซ้อนขึ้น จะต้องใช้แพคเกจจิ้งขั้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆ
แม้ตอนนี้ พี อี ของ Amkor อยู่ราว ยี่สิบหก เท่า แต่อาจารย์เชมองว่ายังต่ำ เพราะกำไรอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะเร่งขึ้นจาก Utilization และ Margin ที่ดีขึ้นตาม Mix งาน เอ ไอ และ เอช พี ซี
และนี่แหละ คือสิ่งที่เขาเรียกว่าการ re-rate เชิงโครงสร้างจากหุ้นวัฏจักรที่เคยขึ้น ลงตามสมาร์ทโฟนกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานถาวรของยุค เอ ไอ
Photronics Photomask หัวใจของการออกแบบชิป
อีกฝั่งคือ Photronics หรือ PLAB บริษัทที่ทำ Photomask ซึ่งเป็นพิมพ์เขียวของทุก layer ในกระบวนการผลิตชิป ถ้าไม่มี Photomask ก็ไม่มีชิปเกิดขึ้นได้เลย
Photronics เพิ่งติดตั้งเครื่อง Multi Beam Mask Writer เครื่องแรกในสหรัฐสำหรับตลาด Merchant ซึ่งรองรับเทคโนโลยี อี ยู วี และ Curvilinear Design ที่จำเป็นกับชิปเร่ง เอ ไอ และหน่วยความจำความเร็วสูงอย่าง เอช บี เอ็ม
นี่คือครั้งแรกในหลายสิบปีที่เทคโนโลยีระดับนี้ถูกดึงกลับมาผลิตในสหรัฐ และตอนนี้ Photronics กำลังขยายโรงงานเพิ่มอีกกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อรองรับโหนด แปด นาโน และ หก นาโน
พูดง่ายๆ ถ้า Amkor คือปลายน้ำของระบบชิป Photronics ก็คือจุดเริ่มต้นของการออกแบบ ทั้งคู่คือส่วนสำคัญที่ทำให้ห่วงโซ่ชิปของอเมริกา กลับมาครบวงจรอีกครั้ง